รู้ว่ายัง LINE Voom นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ง่ายๆเพียงแค่ผ่านสองเงื่อนไขนี้รู้อะยัง
Wow.
Hi 안녕하세요 저는เพชรมิดาขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง amploysai Channel ยู welcome ค่ะ welcome พลอยใสนะคะทุกคน วันนี้นะคะพลอยใสนะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับ LINE Voom ค่ะซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ในการเปิดสร้างรายได้นะคะถ้าอยากดูวิธีการสร้างรายได้จาก LINE Voom นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพลอยใสด้วยนะคะทุกคนฝากด้วยค่ะทุกคนไปดูกันเลยยาฮู LINE Voom คือแพลตฟอร์มที่เน้นวิดีโอสั้นบนไลน์เหมือนเป็นหน้าต่างร้านค้าหรือแบรนด์ที่มี LINE Official Account อยู่แล้ว ให้คนนะคะเข้ามาเห็นธุรกิจเรามากขึ้นค่ะ ผ่านการทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ feel มันก็จะคล้ายๆกับ TikTok หรือ Shorts ค่ะทุกคน พอคนสนใจปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะพาไปคุยต่อได้ในแชทค่ะ คุยไปคุยมาอาจไปจบกับการขายใน LINE Shopping ก็เป็นได้ค่ะทุกคนตัวนะคะกดตรงกลางนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าแนะนำค่ะ แล้วก็ติดตาม กดรูปโปรไฟล์เรานะคะ บนขวามือนะคะ ฟังเฟืองนะคะ คือการตั้งค่าต่างๆ ค่ะ ทีนี้นะคะพลอยใสยังไม่มีบัญชีทางการเลยพลอยใสนะคะ ก็ต้องกดคำว่าสร้างบัญชีนะคะ ถ้าเกิดใครมีบัญชีทางการอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับบัญชีนั้นได้เลย ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะคะ ก็สามารถกดสร้างบัญชีนะคะ นี่กดสร้างบัญชีทางการค่ะกรอกข้อมูลเราต่างๆนะคะ รูปภาพชื่อของเราค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็กดสร้างบัญชีอะค่ะ แล้วนะคะ ก็ต้องอ่านข้อตกลงต่างๆนะคะ เสร็จแล้วกดยอมรับนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ได้บัญชีทางการแล้วค่ะทุกคน เครื่องหมายบวกนะคะ คือการสร้างโพสต์ค่ะ เราสามารถลงรูปภาพวิดีโอ ตั้งเวลาได้แล้วก็ติดแฮชแท็กได้นะคะทุกคนกระดิ่งนี้นะคะก็คือการแจ้งเตือนค่ะ รูปเหรียญดอลลาร์ตัวนี้นะคะมันคือรายได้ค่ะต้องผ่านเงื่อนไขก่อนนะคะถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ค่ะ ผู้ติดตามของเรานะคะต้อง สามร้อย คนค่ะ ชั่วโมงการดูนะคะ สามสิบ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือสถิติการดู การเข้าถึงของผู้ชมเรานะคะ ทุกคน ซึ่งเราต้องขยันทำคลิปทำคอนเทนต์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่า LINE Voom นะคะ เงื่อนไขมันผ่านง่ายกว่า YouTube อีกค่ะทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง